สวัสดีครับนักเรียนป .สาม ทุกคนพบกับ Aksorn ออนเลิร์นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็เจอกับครูแม็กนะครับและเราก็ต้องหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .สาม เล่มที่หนึ่งของอักษรนั่นเองโอเค เราอยู่ในเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองครับแต่ว่านะครับวันนี้จะมาดูครับว่าหลังจากเข้าใจคำว่าวัฏจักรชีวิตแล้วเนี่ยเราพอจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับเพื่อเป็นการรักษามันเอาไว้นั่นก็คือเรื่องของแนวทางการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองครับเราจะมาดูแลสัตว์ของพวกเรานะครับโดยสนใจที่วัฏจักรชีวิตของพวกเขางั้นเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่านะครับเราเนี่ยจะไปดูแลตรงจุดไหนอ่านะครับภาพรวมของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็คือนะครับมันจะต้องเกิดนะครับอ่านะครับสิ่งมีชีวิตขึ้นมามีการเจริญเติบโตแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยพร้อมจะสืบพันธุ์ใช่ไหมนะครับเราจะเข้าไปดูแลนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ตรงจุดไหนดีตอนเป็นตัวอ่อนหรือตอนกำลังโตนะครับหรือตอนเป็นตัวเต็มวัยอ่านะครับมาลองดูกันก่อนดีกว่าว่าเรายังจำความรู้เก่ากันได้ไหมนะครับถ้าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับนี่เลยครับก็จะมีนะครับแบบที่หนึ่งคือสามระยะนะครับส่วนใหญ่เราจะนึกถึงพวกปลาใช่ไหมครับออกลูกเป็นไข่แล้วก็มีการเจริญเติบโตนะฮะรวมแล้ววัฏจักรเนี่ยสามระยะด้วยกันครับจากไข่นะครับนี่เลยครับก็จะกลายเป็นตัวอ่อนว้าวลูกปลาน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยนะแวบให้ทุกคนช่วยคิดก่อนนะครับว่า ตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยออกมาจากไข่เลยออกกับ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 พร้อมจะผสมพันธุ์หรือยังครับยังไม่พร้อมนะครับพร้อมจะสืบพันธุ์หรือยังครับยังไม่พร้อมครับแปลว่ามีลูกมีหลานได้ยังครับก็ยังไม่ได้ครับเป็นตัวอ่อนเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะครับในระหว่างที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยนะครับร่างกายก็มีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับระบบในร่างกายนะครับก็จะมีการสร้างระบบสืบพันธุ์ขึ้นมานั่นเองครับแต่ว่าตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยยังไม่ได้ครับอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปว้าวตัวโตแล้วตัวโตแล้วเห็นไหมตัวโตขึ้นเลยนะครับนี่ ระยะนะครับนี้ลูกสัตว์ก็เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมจะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ครูแม็กขอเน้นคำนี้เลยเพราะคำนี้คือ keyword สำคัญของหัวข้อในวันนี้ครับมันจะต้องมาถึงระยะที่สามเป็นตัวเต็มวัยก่อนนะครับจึงจะสามารถสืบพันธุ์นะครับและขยายพันธุ์ได้พร้อมแล้วนะครับหลังจากนี้พอสืบพันธุ์แล้วก็จะมีการออกลูกออกหลานขยายพันธุ์แล้วก็วนไปเป็นไข่อีกรอบหนึ่งเป็นตัวอ่อนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เติบโตมาสืบพันธุ์อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับต่อมาครับถ้าเป็นแบบว่ามีสี่ระยะล่ะจำได้ไหมอ่า นะครับนี่เลยถ้ามีสี่ระยะนะครับก็จะเป็นเช่นผีเสื้อเป็นต้นถูกต้องไหมครับพวกแมลงต่างๆนะนะครับเริ่มต้นก็เป็นไข่ก่อนครับ นะครับแล้วก็ปัก ออกมาเป็นตัวอะไรเอ่ยตัวอ่อนนะครับก็จะเป็นหนอนนั่นเองครับอู้คุณแม่ครับผมเห็นหนอนแล้วผมแบบรู้สึกว่าอืมไม่น่ารักเลยอ่ะสักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งครับหนอนจะแปลงร่าง ก่อนแปลงร่างต้องเป็นอะไรก่อนอ่าต้องเป็นดักแด้ครับระยะนี้นะครับก็คือตัวอ่อนในระยะสุดท้ายของสัตว์เนี่ยจะทำการลอกคราบนะครับเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นะครับคุณแม่ถามหน่อยครับว่านะครับหนอนเนี่ยเป็นตัวอ่อนนะครับหนอนเนี่ยสืบพันธุ์ได้หรือยังยังไม่ได้นะครับมีลูกมีหลานได้ไหมไม่ได้บางคนบอกอุ้ยคุณแม็กไม่จริงครับผมเคยเห็นหนอนแล้วก็มีลูกหนอนด้วย <laughs> บางคนเคยดูโฆษณามาใช่ไหมโฆษณาชาเขียวยี่ห้อหนึ่งครับตาตาเซกิไซเซยอีเดเฮเดชีพ่อหนอนพ่อหนอนมีลูกหนอนเกาะอยู่น่ารักจังเลยถ้าเรามีความรู้เราจะรู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับพ่อหนอนมีลูกหนอนไม่ได้อันนี้ชิมสุกก่อนหามนะครับไม่ได้โอเคไหมคือมันต้องรอก่อนมันต้องรอก่อนเป็นดักแด้ก่อนแล้วเป็นผีเสื้อนี่จะผสมพันธุ์เนี่ยต้องมาเป็นผีเสื้อมาสยายปีกก่อนโอเคไหมเป็นตัวเต็มวัยก่อนนะถึงจะนี่แบบเน้นอีกรอบหนึ่งต้องเติบโตเต็มที่ก่อนถึงจะสามารถทำไมเอ่ยสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เคยเห็นพ่อหนอนแบกลูกหนอนไว้บนหลังนะฮะและแน่นอนว่าเราจะไม่เคยเห็นผีเสื้อแล้วก็เลี้ยงลูกผีเสื้ออุ้ยนี่ลูกผีเสื้อก็ไม่มีโอเคไหมลูกของผีเสื้อคือใครคือหนอนโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยเนอะนะครับต่อมาครับอูจริงด้วยครับครูแม็กอะไม่โรแมนติกเลยอะผมอยากแบบเห็นในโฆษณามากกว่าไม่มีไม่มีนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยต้องเป็นสัตว์ที่แบบว่าออกลูกเป็นตัวนี่ไงนะครับออกลูกเป็นตัวชเวบนะครับเราเคยเห็นแม่ช้างกับลูกช้างจริงไหมครูแม็กเนี่ยชอบดูสารคดีสัตว์ป่านะครับแม่ช้างคลอดลูกช้างอ่าก็ลูกช้างตัวเล็กนิดเดียวน่ารักมากเลยแต่ถ้าเกิดเราดูนะลูกช้างเนี่ยตัวเล็กกว่าแม่ช้างแต่ทุกอย่างเหมือนแม่ช้างหมดเลยมีสี่ขาเหมือนกันอืมมีหางเหมือนกัน อืมมีหูใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีงวงเหมือนกันเสียงร้องก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงลูกช้างอาจเสียงแหลมนิดนึงแอะแอะอ่าแม่ช้างก็แป้นแป้นอ่านะครับทีนี้นะครับนี่ก็เป็นวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นอะไรเอ่ยเป็นตัวนะครับคลอดปุ๊บออกมาว้าวเหมือนคุณแม่เลยแต่ตัวทำไมเอ่ยตัวเล็กกว่าแค่นั้นเองครับทีนี้คุณแม่ขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงว่าตัวเล็กกว่าเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวครับอ่ามันจะมีความแตกต่างอีกนิดนึงก็คือสัดส่วนครับอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนของร่างกายนะครับเอาเป็นแบบมนุษย์นะจะเห็นภาพมากกว่านะครับถ้าเราบอกว่านะครับมนุษย์เราเนี่ยนะครับอ่ามีนะครับวัฏจักรชีวิตนะครับอยู่กี่ระยะก็ง่ายๆเลยเป็นตัวอ่อนและเป็นตัวอะไรเป็นตัวเต็มวัยนะครับตัวอ่อนก็คือเด็กนะฮะเด็กก็มีหัว เด็กก็มีตัว เด็กก็มีแขน เด็กก็มีขาใช่ไหมเด็กก็มีปากมีตาด้วยอุ้ยเหมือนคุณพ่อเลยคุณพ่อก็มีนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยสัดส่วนร่างกายเนี่ยนะครับจะแตกต่างนะครับเช่นถ้าเรามองศีรษะของเด็กนะครับไปลองดูเด็กเพิ่งเกิดโอ้โห หัวเนี่ยอันใหญ่นะครับมากเลยนะเทียบกับตัวเนี่ยคือหัวเล็กกว่าตัวนิดเดียวโอเคไหมหัวเนี่ยเล็กกว่าตัวนิดเดียวนะครับหรือพูดอย่างคือตัวกับหัวเนี่ยนะครับตัวเนี่ยใหญ่กว่าหัวไม่เยอะโอเคไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ครับนี่เลยคุณพ่อมาดูลูกว้าวลูกฉันลูกฉันนะครับนี่นี่คุณพ่อมาแล้วคุณพ่อนี่คือศีรษะคุณพ่อหัวคุณพ่อ นะครับคุณพ่อเล่นกล้ามมาครับคุณพ่อเล่นกล้ามมานี่คุณพ่อถอดเสื้อมาโรงพยาบาลมาดูลูกสุดยอดมากนะครับคุณพ่อมีซิกแพคนะนะครับอ่ะคุณแม็กไม่อยากวาดเยอะละวาดแค่นี้พอคุณพ่อนะฮะอู้จริงด้วยครับคุณแม็กสัดส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะสังเกตครับมีอะไรมีหัวเหมือนกันใช่ไหมมีตัวเหมือนกันนะครับมีแขนมีขาเหมือนกันแต่ลองเทียบขนาดของศีรษะกับตัวอันนี้ตัวกับศีรษะพอๆกันนะฮะแต่อันนี้เป็นไงตัวกับศีรษะเป็นไงอ่าอู้มันเริ่มไม่ใช่สัดส่วนเดิมแล้วนะครับเพราะแม้ว่าจะมีอวัยวะต่างๆที่เหมือนกันแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยมันแตกต่างกันรวมถึงระบบบางอย่างในร่างกายก็แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นนะครับเด็กแรกเกิดมีระบบสืบพันธุ์หรือยังครับยังไม่มีจริงไหมเราไม่เคยเจอเด็กแรกเกิดแบบเพิ่งเกิดแล้วอยู่ในในในตะกร้าเด็กอะ มองอันข้างๆผู้หญิงผู้หญิง ไม่เคยเจอไม่เคยเจอโอเคไหมคะอ่ะต้องรอให้เป็นตัวเต็มวัยก่อนเป็นผู้ใหญ่ก่อนโอเคไหมครับอ้าวเรียบร้อยทีนี้ก็ขอถามอีกรอบนึงครับเป็นการเน้นว่าเราจะเริ่มออกลูกออกหลานนะครับสืบพันธุ์ตอนไหนเอ่ยตอนเป็นตัวเต็มวัยดังนั้นครับทุกคนครับถ้าพวกเราไม่รอให้สัตว์เป็นตัวเต็มวัยนะครับมันก็จะทำไมเอ่ยนะฮะถ้ามันตายไปก่อนเป็นตัวเต็มวัยแปลว่าสัตว์ตัวนั้นจะสามารถสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะนะครับมีลูกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ก็ครั้งละตัวถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กนิดนึงครับหมาแมวพวกนี้นะก็อาจจะเป็นหกตัวสามตัวสี่ตัวเป็นต้นนะครับแสดงว่าถ้าเกิดมันต้องเสียชีวิตก่อนที่มันจะมีลูกเนี่ยนะครับแปลว่าเราไปตัดโอกาสการที่มันจะทำไมขยายพันธุ์ที่ถ้าเกิดเราตัดโอกาสที่มันจะขยายพันธุ์ปุ๊บตัดของตัวนู้นตัดของตัวนี้ตัดหมดเลยสุดท้ายสัตว์ก็จะเป็นยังไงครับก็จะสูญพันธุ์นั่นเองครับสัตว์บางชนิดเนี่ยนะครับมีลูกยากนะครับตัวอย่างเช่นหมีแพนด้าโอ้โหคลอดลูกทีหนึ่งนี่นะครับประเทศจีนเนี่ยแทบจะปิดเมืองฉลองเลยนะครับเพราะว่าหมีแพนด้าเนี่ยมันเป็นแบบว่าหมีแบบ หมีแบบอ่าแบบติสติสนะครับหมีแบบว่าชิลๆ <laughs> นะครับเป็นไงนางเคี้ยวไม้ไผ่ งำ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 ตื่นมาก็เคี้ยวไม้ไผ่โอเคป่ะมันไม่ค่อยจะแบบเดินไปหาคู่เท่าไหร่นะฮะพอไม่เดินไปหาคู่มันก็ไม่เกิดการสืบพันธุ์จริงไหมไม่เกิดการสืบพันธุ์ก็มีลูกยากนะครับก็ตัวพ่อตายไปนะครับผู้ใหญ่ตายไปยังไม่มีลูกเลยมันก็จะสูญพันธุ์เขาต้องแบบจับมาแล้วก็จับมันผสมพันธุ์กันแล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีเลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามดูแลนั่นเองครับให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยมันครบรอบเป็นวงกลมโอเคไหมถ้าเป็นไข่เกิดมาเป็นตัวอ่อนนะครับแล้วเป็นไงเอ่ยนะครับยังไม่ทันโตเลยตายแล้วนะฮะมันก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะดูแลนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับให้ครบรอบเป็นวงกลมสวยงามครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับตุดึบตุดึบตุดึบนะครับมนุษย์เรานะครับจะนำความรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับมาใช้ประโยชน์ได้มากมายทั้งด้านการเกษตรด้านอุตสาหกรรมและด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมดังนั้นครับมนุษย์จึงควรเห็นคุณค่าของชีวิตสัตว์นะครับต้องเห็นคุณค่าไม่มีเขาไม่มีเราโอเคไหมครับไม่ทำลายวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับปล่อยไปให้ครบลูปโอเคไหมครับแล้วพอเขาขยายพันธุ์สืบพันธุ์เสร็จแล้วเราค่อยจับเขากินเป็นเป็นคนดีไหมโอเคนะให้เขาสืบพันธุ์ก่อนครับค่อยจับมากินอ่าโอเคเพื่อให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับหมุนเวียนต่อไปได้เรื่อยๆและทำให้มนุษย์ได้รับประโยชน์นะครับจากสัตว์นะครับซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับเริ่มเลยครับอันดับแรกเราไปจับปลานะครับอวนคืออะไรอวนคืออะไรนะครับเวลาจะเอาปลาจากน้ำขึ้นมากินเนี่ยเขาจะโยนอวนลงไปมันไปครอบปลาปลาก็เป็นไงโดนติดเหมือนกับปิดตะข่ายอ้อยอ้อยอ้อยลากขึ้นมากินนะครับ ทีนี้อวนตาถี่นะครับตาถี่คืออย่างนี้นี่อวนเนี่ยจะมีช่อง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 ถ้าช่องมันเล็กมากเนี่ยเรียกว่าตาถี่ถ้าช่องมันใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะก็คือตาไม่ถี่ตาไม่ถี่หมายความว่าช่องใหญ่ลูกปลาหนีออกมาได้ไม่คุณแม่ไม่ คุณแม่โดนจับไปโอเคแต่ลูกปลายังรอดเดี๋ยวลูกปลาโตลูกปลาสืบพันธุ์มีลูกมีหลานได้ bye bye คุณแม่ไปแล้วนะครับถ้าเราใช้อวนตาถี่นะครับแม่ก็โดนลูกก็โดนไม่เหลือลูกไปสืบพันธุ์เลยจริงไหมครับแบบนี้เนี่ยสุดท้ายนะครับปลานะครับในท้องทะเลนะครับหรือว่าในบึงในแม่น้ำต่างๆก็จะหมดลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าไม่มีการขยายพันธุ์งั้นไม่ควรใช้อวนตาถี่นะครับและไม่จับสัตว์ที่เป็นตัวอ่อนมาเป็นอาหารนะครับเราปล่อยไปก่อนนะครับไปออกลูกออกหลานก่อนเราค่อยจับเขาโอเคไหมครับน่ารักมากนะครับต่อมาครับไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาหรืออาชีพโอ้โห คือต้องเข้าใจเลยว่านะครับในสมัยก่อนเนี่ยสัตว์ป่ามันเยอะจริงๆครับป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับกีฬาหนึ่งนะครับในนะครับชนชั้นสูงเนี่ยก็คือการล่าสัตว์ครับโอ้โหขี่ม้าล่าสัตว์สมัยก่อนก็เป็นไงธนูปิ้วปิ้วหลังจากนั้นเป็นปืนปุ๊บมีหมาล่าเนื้อไล่ล่ากันนะครับสัตว์บางอย่างเนี่ยนะครับมันก็เลยจะสูญพันธุ์ไปอย่างรวดเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศอินเดียคุณแม่เคยอ่านเจอนะครับเสือโคร่งอินเดียเขา โอ้โหโดนล่าเวลาเขาล่านี่เขาไม่ได้ขี่ม้าล่าเขาขี่ช้างล่าอ่านะครับควานช้างก็เฮ้ยว้าวว้าวลากลากช้างไปแล้วเขาก็จะเอาเอาปืนยิงเอาปืนยิงอ่าเจอเสือยิงปังปังโอ้โหแล้วก็มาโชว์กันเสือแทบจะหมดประเทศเลยโอเคไหมครับก็ต้องหยุดไว้เลยนะครับเบรกไว้แล้วก็ฟื้นฟูกันก่อนนะครับนี่ก็คือเป็นการดูแลวัฏจักรชีวิตนั่นเองครับไม่งั้นเดี๋ยวเสือตายหมดก็ไม่เหลือให้ล่าใช่ไหมไม่ได้เราไม่ควรล่าปล่อยเข้าไปนะครับโอเคครับต่อมาครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีในพื้นที่เกษตร นะครับยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับได้แก่ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารชีวภาพนะครับได้มาจากการนะครับใช้นะครับสิ่งนะครับที่มีอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับมาสร้างสารเคมีเพื่อป้องกันแมลงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเกษตรกรพบว่ามันอาจจะได้ผลไม่ชะงักนะฮะแบบว่าโหฆ่าแมลงก็ฆ่าได้แต่ฆ่าไม่หมดนะครับอาจจะเปลี่ยนใจไปใช้สารเคมีอันนี้เป็นไงโอ้โหได้ผลรวดเร็วแมลงตายเกลี้ยงเลยแต่ว่าอย่าลืมครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับแม้กระทั่งตัวผู้ใช้สารเคมีเองก็ยังต้องใส่นี่ไงดูเลยครับชุดป้องกันเลยฮะเป็นไงฮะโอ้โหป้องกันอย่างดีป้องกันทุกอย่างเลยครับยกเว้นตรงหน้าเปิดรับเต็มๆโอ้โหสูดเข้าไป กลิ่นไรหอมจังนะครับนั่นแหละยาฆ่าแมลงโอเคไหมนะครับก็บอกว่านะครับไม่ควรใช้เพราะว่าแมลงนะครับมันเป็นหนึ่งในนะครับหนึ่งในธรรมชาตินะครับมันมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆถ้ามันตายหมดเกลี้ยงนะครับมันตายหมดเกลี้ยงเลยนะครับห่วงโซ่อาหารสายใยอาหารเนี่ยก็อาจจะถูกทำลายตามไปด้วยครับดังนั้นก็พอประมาณพอดีพอดีนะครับไม่ถึงขั้นแบบว่าฆ่าจนเกลี้ยงนะครับโอเคเนอะหรือเราอาจจะใช้วิธีการอื่นก็ได้เช่นอ่ะปลูกต้นมงต้นไม้นะครับในโรงเรือนที่มิดชิดมีตาข่ายป้องกันแมลงเป็นต้นโอเคไหมครับเรียบร้อยครับต่อมาครับไม่จับสัตว์นะครับในฤดูวางไข่หรือฤดูผสมพันธุ์ครับคือว่าสัตว์เนี่ยนะครับมันจะมีฤดูวางไข่แปลว่าตั้งแต่ต้นปีจนจบปีเนี่ยเขาไม่ได้วางไข่ทุกช่วงเวลามันจะวางไข่เพียงแค่บางช่วงเวลาหรือจะผสมพันธุ์แค่บางช่วงเวลาเท่านั้นครับดังนั้นนะครับในช่วงที่เขาจะวางไข่และเขาจะผสมพันธุ์กันนะครับเราไม่ควรไปรบกวนหรือไปตัดตอนตัดวงจรไม่ได้เลยนะครับปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ก่อนสืบพันธุ์ก่อนเพื่อที่จะนะครับได้มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้ต่อไปเรื่อยๆโอเคไหมอ่าแล้วครับและต่อมาครับสุดท้ายนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าอู้ไม่เห็นเกี่ยวเลยครับครูแม็กเมื่อกี้เราพูดถึงสัตว์นะครับเนี่ยมาพูดถึงต้นไม้ทำไมอย่าลืมครับว่านะครับในป่าเนี่ยก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับถ้าเราไปทำลายที่อยู่นะครับไปทำลายแหล่งอาหารของพวกเขาเหล่านั้นนะครับเขาก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยได้ก็สืบพันธุ์ไม่ได้ตายตั้งแต่เด็กน่าสงสารมากนะครับมันต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเรียบร้อยว่าจากการวิเคราะห์นะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยเราควรต้องรอให้เขานะครับเจริญเติบโตเป็นตัว เต็มวัยก่อนเพื่อที่สามารถทำไมเอ่ยอ่าสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้นั่นเองครับอย่าไปตัดตอนเขาตอนยังเด็กเชื่อไม่ได้นะครับโอเคนะนะครับก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นการทบทวนความรู้เก่าไปในตัวแล้วก็นะครับได้เข้าใจแล้วว่าจะดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์อย่างไรนะครับเรียบร้อยครับถ้าเกิดใครนะครับรู้สึกว่าเรื่องราวของพวกเราเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็ต้องหมั่นทบทวนกันเป็นประจำนะครับกับหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สาม เล่มที่หนึ่งของอักษรครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education